สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรอีกตามเคยนะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาออกหาบักพร้าวเนาะ มื้ออื่นก็ต้องขายบักพร้าว อ่าบ่าวศักดิ์ศรีนี่สิออกหาบักพร้าวเป็นมือเว้นมือเนาะครับพี่น้องเนาะ มือนี้หามืออื่นขายมือนี้หามืออื่นขายแล้วก็เวลาว่างจากการหาบักพร้าวของบ่าวศักดิ์ศรีก็สิ เปิดร้านขายของไปเฮ็ดการเกษตรครับมีเวลาว่างอยู่น้อยนึงก็สิลงไปเฮ็ดสวนของเจ้าของนะครับเป็นสวนผสมนะครับพี่น้องเนาะเนี่ยอยู่ข้างหลังของกับผมเองนี่ก็เป็นผสมผสานอีกหม่องหนึ่งนะครับเป็น อ่าสวนของพ่อใหญ่ต่อนนะครับเราเฮ็ด บักพร้าวน้ำปลูกเขาน้ำพี่น้อง อ่าเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิพาไปส้มเบิง ว่ามันประสบผลสำเร็จบ่ในการปลูกของในภาคอีสานนี่เนาะครับว่ามันสิดก สิอันนี้ได้ซ้ำใดเนาะครับพี่น้องเนาะเชิญชมครับผม เขาเพิ่นก็งามคักขนาดมื้อนี้มาเอาบักพร้าวอยู่สวนนี้นะครับสวนพ่อใหญ่ต่อนมากับผู้ใดเนาะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอามะพร้าวอีกคือเก่าค่ะ อยู่ในสวนมาในสวนค่ะวันนี้
อืม มากับเอ้ยฝนคือเก่าเนาะ
ค่ะ
พ่อใหญ่ต่อนนี่เพิ่นปลูกบักพร้าวแบบเป็นแบบผสมผสานเนาะครับพี่น้องเนาะก็สิมีหน้าเขา มีบ่อปลาครับพี่น้องทั้งนี้เป็นบ่อปลา
มีเลี้ยงปลาพร้อม
ปลูกแบบบ้านเฮามันสิดกบ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวศักดิ์ศรีสิเอาให้เบิ่ง อุ้ย แซงมีแต่แซงดกๆครับแซงใหญ่ๆ
ค่ะ
หน้าแรงเด้อนี่ครับพุ่นนะพุ่นนะเห็นบ่พี่น้อง ครับ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นบ่อปลาเนาะครับเนาะ เป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาตะเพียน นะครับ ปลาตะเพียนครับผม
มันมีแต่ต้นดกๆจ้ะเห็น
ครับอายุกับประมาณหกปีเนาะครับ อืม อายุประมาณหกปีก็สิสลับกับหน้าเขานี่เขาหน้าปังเนาะครับ สูบน้ำมาเฮ็ดหน้าปัง ย่างไว้ก็บ่ได้พี่น้อง อันหน้าถาคัก
ตัวนี้ได้อยู่
เนี่ยถือกล่องก็บ่บ่ค่อยดีมันสั่นเนาะครับ ใส่นอตัวใดใดเนาะครับ
นี่ตัวนี้ได้อยู่
ฟังเสียงมันก่อนดูครับ เป็นจังไดโอ้ยคือดกแต่พี่น้อง
ได้อยู่
โอ้ได้อยู่บ่ซั่นครับนี่เด้ครับแซงนี่เด้เป็นจังไดได้อยู่บ่
ได้ตัวนี้ก็ได้คือกัน
โอ้ยบักพร้าวบ้านเฮาได้นี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งไอ้ฝน อยู่ใกล้ๆบักพร้าวเบิ่งอุ้ยเนาะ เป็นตอนซ่อนค่ะขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านเรา ตูจีบแต่ว่าจูบจีบแห้งแน่จักหน่อยนะครับตัวนี้ครับแต่ว่ากระโปใหญ่เด้อครับ โอ้โอ้โอ้สิตก เป็นกระโปใหญ่ครับนี่ละเว้นว่างจาก การไปขายของในตลาดเนาะครับบ่าวศักดิ์ศรี กับเบื่อยฝนนี่ก็สิพากันมาหาบักพร้าว สองคนนี่แหละครับ มานํกัน มาเป็นประจำอุปกรณ์
จ้ะอุปกรณ์ค่ะมีมีดนะคะมีดที่เฮาใส่ตัดก็เอาเท่านี้ค่ะเท่านี้
นี่ครับ โอ้เป็นมีด
ค่ะตอนนี้ลังเทือเฮาก็เอาไว้ซับอยู่ ซับบักพร้าวน้ำแล้วก็ตัวนี้ก็สิลังเทือเฮาเอาไว้เทศบักพร้าว
โอ้ ย
ลังเทือเฮาบ่ฮู้ว่าเอ้ยแซงนี้มันซ้ำใดจังซี่นะเฮาก็ก็ก็ซับเบิ่ง
เบิ่งที่ละพี่น้องจึงโค้งเบิดเอาโลดเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งในผ้าดวงเมื่อกี้ใส่มาดนได้นี่ครับพี่น้องจึงโค้งเบิดโอ้
เฮาใส่มีดเท่านี้ ค่ะ โดนแห้งแล้วค่ะแล้วก็มีดที่เฮาใส่ปาดบักพร้าวเป็นแซงก็ใส่เท่านี้ค่ะ
ย มันเป็นเป็นมีดบางธรรมดาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะละ
อืม
ดูดูรับคมดูดูแล้วก็เชือกอุปกรณ์
แล้วก็เชือก
ถ้ามีเท่านี้ค่ะ
อุปกรณ์มีแค่นี้โอ้หาบักพร้าวนี่ อุปกรณ์บ่หลายเลยพี่น้อง โอ้ต้นนี้ก็สิมืดแน่ พี่น้องบ่เห็นบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมาเบิ่งต้นต่ำๆเพราะว่าส่วนมากในสวนของ พอตอนนี้ก็สิเป็น เป็นต้นต่ำเนาะครับซื้อมาจากบ้านแพ้วพี่น้องเดี๋ยวมือวันหลังบ่าวศักดิ์ศรีก็สิมาบอกให้ฟังว่าการซื้อบักพร้าวโดยที่เฮาบ่ไปเลือกสายพันธุ์เองเฮาว่าบ้านแพ้วนี่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออีหยังเนี่ยเนาะครับกับสวนนี่เนาะ เห็นว่ามันดกจังสีปัญหาก็มีหลายคือกันนะครับ ปัญหาที่พี่น้องคนเฮ็ดสวนคนสั่งต้นพันธุ์ที่ต้องเจอครับอยู่นี่ก็จอมตำครับ ตัวนี้เป็นบักพร้าวกระเทินเนาะครับ ถ้าชื่อว่าน้ำหอมกับบ่แมนแต่ว่าลักษณะต้นมัน ลักษณะต้นคือต้นน้ำหอมอยู่ครับแต่ว่าหน่วยที่ออกมานะ เฮาไปปาดขายบ่ได้เนาะครับเฮาต้องเอาไปแปรรูปเป็นแนวอื่น ตรงสวนนี่ ก็สิปลูกพืชผสมผสานบักม่วง นะครับเป็นบักม่วงแก้วบักม่วงใหญ่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ เอาไว้ถ้ากินสมเอาไว้ถ้าเฮ็ดบักม่วงแผ่น เนาะพี่น้องพุ่นนะ อืม เขานี่ก็ถอกเบิดแล้วครับพี่น้อง แล้วจากฤดูการเขา เพิ่นก็เอาเฟืองมามาอันนี้เนาะโอ้เขาเป็นต้นซ่อนครับพี่น้อง ต้นซ่อนครับ เพิ่นปลูกเขาได้งามดีเนาะพอตอนนี้เนาะ บ่มีหญ้าจักเส้นพี่น้องเพิ่นเฮ็ด พุ่นนะสุดลูกหูลูกตาไปพุ่นเนาะครับประมาณเนื้อที่ประมาณแปดไร่ครับพี่น้อง อืมแต่ละต้นนี่หน้าแล้งนี่ปกติมันสิขาดข้อแล้วได้ครับ แต่มีวิธีการดูแลเดี๋ยวมือหลังเนาะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมา บอกวิธีการดูแลเนาะครับเพราะว่าเป็นสวนของลูกสวนแล้วก็ให้การแนะนำ วิธีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะครับ เอ้ยพี่น้อง ต้นซ่อนขนาดช่วงนี้ มะพร้าวหน้าแล้งนะครับให้ผลผลิตดีขนาดนี้ สุดยอดมากๆครับผม
ไปอีกต้นหนึ่ง ขึ้น ระวังเนี่ยค่ะระวังเนี่ย นี่ โกนี้ได้ได้อีก เมื่อกี้เอาลงมาแล้วทลายหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทลายนี้กันเนาะค่ะเนาะ
เอาลงผู้เดียวต้องพันไว้ดีๆนะครับพันว่องนี้ไว้
ค่ะ เนี่ยอายเพิ่นว่าเอาลงผู้เดียวต้องพันไว้ดีๆต้อง ต้องนี้ดีๆค่ะ อายเพิ่นเพิ่นทดเชือกไว้ให้รอบหนึ่งอยู่ค่ะ อ่าค่อยๆปล่อยลงมา อือลงมาห่อนทั้งรุมล่ะ แซงที่สอง นะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะสองแซง
นี่แซงใหญ่ๆดกๆครับพี่น้อง
มันจะแซงยังไง แซงสีเบิ้งส่งสีเศร้ากลัวผุนแล้วนี่ สิบแปดสิบเก้าเศร้าบ่เกินนี้ดอกประมาณนี้
เรียบร้อยเป็นต้นไม้
ไปต้นไม้เดี๋ยวเราไปเบิ้งต้นไม้กันค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขึ้นบักพร้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะพากันเมื่อ กับเอื่อยสายฝนเนาะ พี่นะโอ้ยบัก ม่วง ม่วงพันหยังก่อนพ่อนี่
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นพ่อบอกเอ้ยมันคืองามแท้เนาะบัดเนาะพี่น้องเนาะ ออกหน่วยยามนี่มันก็ สามปีบ่ครับต้นนี่
สามปีเลยนี่
โอ้งามของเนาะพี่น้องต้นน้อยๆนึง
ก็เบิ่งเงาไว้อีกสามปีเขาก็มันข้อเกิดขึ้นมาเนาะ
พุ่นน่ะหมากมัน อุ้ยหมากอยู่ต่ำๆนึงพี่น้อง ไปเอื่อยสายฝนเมื่อบ่เฮาบัดนี้ นี่พอพอเรามาส่งเมื่อกี้ พอตอนนะครับเจ้าของสวน วนอุทยาน <laughs> มีผืนป่าบักหลายอย่างอยู่นี่รถใส่เต็มแล้วเนาะครับพี่น้องมื้อนี้พูน
โอเคเลย
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
มื้อนี้ก็ได้ของฝากจากอีพอน้ำหมากบวบ บักทั่วเนาะครับพี่น้องเนาะ สองร้อยกว่าหน่วยมื้อนี้พอแล้วซ้ำนี่ขายจักมือสองมือก่อนจังมาหาใหม่ ขอบคุณหลายๆครับป้าตอนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ